สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินครับข้าวปุ้นน้ำยากะทิครับแซ่บๆมื้อนี้พิเศษทั้งผักพี่น้องเบิ่ง อันนี้ผักนางตูอ่อนครับ
อันนี้ข้าวปุ้นด้วยค่ะพี่น้อง
แล้วก็มี ผักกะหล่ำหมักถั่วครับ
ข้าวปุ้นยั่วๆ
มาแซ่บๆมื้อนี้ น้ำยานัวๆเลยครับมื้อนี้
ลุยเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอาแบบนั้นบ่พอดำ
แม่นหมุนติวๆเลยได้ไหมนกเอ้ยนี่
อ
อืมื
ม
แซ่บ นี่ใส่ผักใส่ครับ นี่ กินใส่ผักมันืจังแซ่บ
อ ม พอดำคือกินแซ่บแท้
หิวข้าว
อืม เบิ่งเด้อค่ะ บ่ขาดบ่ดำ
อืม เพิ่มความหอม
ได้บ่เด็ดได้บ่
นะ
อืม อ๋อ <laughs> มันลองอยู่
เอาขึ้นจังหน่อย
มื้อนี้มื้อนี้มาสองเฒ่าเด้อค่ะพี่น้อง
มื้อนี้มาสองเท่าบ่ อืมใส่ลูกชิ้นก่อน
แม่นค่ะ พ่อดำอยากได้ผักอือผักแบบเยอะ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้องไปซื้อเพิ่นมาเด้อค่ะ ไปย่างเลาะศาลากลางมา
ม่วนบ่
แม่น
บ่ให้ไปนำเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าเอาพ่อดำไปนำ
เพิ่น
งานอิหยังเพิ่นว่านะ
งานมหกรรมผลไม้
งาน ผลไม้
อืม
มีแต่ผลไม้หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง
ติวเลย มักทุเรียนเด้คือบ่ได้
ไปซื้อ ทุเรียนก็หลายค่ะ
หลายสุอย่างสุแนวเลย
อืม
อืมมืดจักหน่อยแม่นกอะ ตะเว็นตกดิน
อืม พ่อดำคือบ่เอาน้ำนำ
อืม สดนะ
อืม <laughs>
เข้มข้นแห้งเลยน้ำนะ
ปกติสิเป็นคนจ่อยกับคนอ้วนมากิน เอ้าคือสั่นแท้ พ่อดำสั่นสู้
<laughs> ขับมาสั่นจูบ อืม ติวๆเลย พูด เต็มจานเลยบัดนี้ น้ำนัวใส่ครับ
อืม
ข้าวผักกะหล่ำเนี่ยแซ่บเนาะ
ตะเว็นตกดินบ่
อืม แล้วนกก็ปรับแสงขึ้นเอามื้อนี้ ตอนที่แรกตะเวนบ่ทันตกดินเลย ข้าวปุ้นนี่ของมักหลายๆคนครับ
โอ้โฮ ของมักพ่อดำนำเด้อเนี่ย น้ำแบบเข้มข้นแรงพ่อดำ
แม่น
ได้ลูกชิ้นนำบ่ นี่
เข้ากัน
เข้ากันติ
อืม
บ่เคยกินเข้ากันเลย
ลองมึง มันหอม
อืม มันคือเข้ากัน
อืมหอมผักกะหล่ำตุอ่อน
อื้อฮือ แซ่บแรงบ่พ่อดำ
อืม
อืม
ด่านโลกไปเลย
พ่อดำบอกว่าแซ่บแรง
ครับมันเข้มข้นนะ
อื้อฮือ
อืม เอาเป็นตกดินข้าวเดียวคำเลย
อืม ค่ำเร็ว อื้อฮือ
อืม ติวติวเบิดป้าพี่นกครับพี่น้อง เลยสวยครับที่นี่
เอาเลยพ่อดำ
ปุ๊บ นี่ ใส่แบบเต็มจานเลย
อืม แกงแล้วเหรอ
แกงแล้วบอ บอกไม่นกปั๊บขึ้นอยู่ได้ยังยาย ยานี่ฟ้ามืด
อืม มีผักนำหลายหลาย
ส่วนมากกะหล่ำถั่วงอกครับ แซ่บใส่กัน
ยามมื้อแลงเขาเจ้ามา
อืม
หว่านปุ๋ยนาหลายเนาะ
นั่น อืม คำโอ
อื้อหือ
แม่นแม่นกเฮ็ดเองเพิ่นสิพิเศษตีนไก่ครับ ตรงนี้เราบ่ค่อยเฮ็ด
เปลี่ยนบรรยากาศเด้พ่อดำ
กินฝีมือเพิ่นนำบ่
กินของเพิ่นนำ
นี่ลูกชิ้นปลา
อุดหนุนกันนำ อืม
บ่น้ำกะทิเข้มข้นแฮง ข้าวปุ้นเบิด แต่ว่าน้ำกะทิยังบ่เบิดอืมสวยคำใหญ่
แล้วจักมื้อสิพาน้องน้องวายไปนั่งกินอยู่ร้าน เขาเจ้ายังบ่เลิกแม่นบ่พ่อดำ พ่อดำไปนำอยู่ ไปนำกันเนาะ
อืม
มีซื้อมักเงาะให้สี่โล เอาอยู่
อืมกินบ่เบิดมึงอ่ะ
สิซื้อมักทุเรียนให้หน่วยหนึ่ง
อืม มาคุยกันเอา
เป็นหยังคือกินมักทุเรียน
มันแซ่บ อืม
อืม
คำสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
อืม
พอดีอิ่มพอดี
ของเรายังเหลืออยู่
อืม แซ่บๆพี่น้องสูตรเข้มข้นครับใส่กับบรรยากาศ ยามมื้อแลง หลังจาก พระอาทิตย์ตกดินแล้ว บรรยากาศก็สิดีแหน่จักหน่อยครับท้องฟ้าก็โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อืม
บางหม้องบางพื้นที่ก็ฝนตกแฮง
อืม
อืม เบิดคือกันแม่นบ่
เบิด
อืมแซ่บๆครับมื้อนี้ ฝากไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องท่านใดเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงอกแรงใจแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนซอย บ่ว่าสิเป็นน้องงัวบ่ว่าสิเป็นอึ่งแม่ไข่บ่ว่าสิเป็นทางเฮ็ดครับ เฮ็ดหยังแหน่แม่นก
ช่วงนี้ก็สิมีเห็ดระโงกเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดผึ้งขม แล้วก็ เห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง หอยโข่งนา ไข่ลูกเป็ด แล้วก็น่องงัว น่องควาย แล้วก็อาหารป่าตามฤดูกาลอีกหลายหลายอย่าง ถ้าพี่น้องอยากได้อันใดก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ครับสำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมแล้วขอให้ร่ำๆรวยๆครับถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ